สั่ง ครีม แหวนข้างปากตายมาจากช้อปปิ้งออนไลน์ครับเดี๋ยวเปิดดูแล้วกัน เอ้ยไม่จำไม่ได้แล้วว่าอันไหนเนี่ย Shopee หรือ Lazada เนี่ย ฉีกสดตรงนี้เลยเออ อ้ายมีเบอร์ยี่สิบเอ็ดก็ชื่นใจแล้ว โอ้ย Yeti Strong Faster Easier Made of High Quality Chrome Vanadium Steel Torque Capacity Meet ดิน and ไอ เอส โอ Standard ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ครับ เป็นเหล็กโครมวานาเดียม Fine Chrome Plate for Rust Rust นี่สนิมปะ Prevention อ่า ป้องกันสนิม เอ้ย ไม่ใช่งอได้เลยทำไมรู้สึกเหมือนอ่อนจังวะ Yeti ยู เอส Standard ทำไมดู ทำไมดูเหมือนไม่ค่อยแข็งแรงเลยวะ เราต้องการเบอร์ยี่สิบเอ็ด <coughs> ไว้ถอดล้ออีแต๊กครับผม แต่สั้นจัง ดูแข็งแรงดีนะ แข็งแรงดีจริงไหมเนี่ย ถอดล้ออีแต๊กได้ก็ถือว่าผ่านนะ เลขเบอร์หนึ่งที่ใช้บ่อยคือเบอร์สิบเจ็ด ปัจจุบันเขายืมเขาตลอดเลย เบอร์สิบเจ็ดนี่ไว้ทำอะไร ถ่ายน้ำมันเครื่อง สวยเนี่ยเจ้าเนี่ย อืม โครมเวเนเดียม Yeti ยู เอส Standard แต่ทำไมดูเหมือน งานมันเนียนดีนะ งานมันเนียน มันแข็งแรงไหมเนี่ย ถุงไม่ใส่แล้วกัน ใส่ครบให้ถูกรูแล้วกัน อืม อ่ะเก็บเก็บเก็บได้มาครบ ถือว่าสมบูรณ์แบบครับผม ต้องลองใช้งานอีกทีว่าจะแข็งแรงไหม ถอดรอยแตกไหวไหม โอเคครับ ขอบคุณครับ